สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ยุ้ยจะมาทำกะเพรากรอบนะคะ โดยมีตัวช่วยคือ ถังเค้กนี่ หม้อเค้กนะคะที่ยุ้ยเคยให้ดูรีวิวไปหลายครั้งแล้ว เนี่ยค่ะ หม้อเค้กนะคะ แล้วก็ ยุ้ยจะใช้ตัวช่วยคือน้ำมัน ยุ้ยใช้น้ำมันยี่ห้อ Crisco เพราะว่า 0% แคลอรี่แล้วก็ for fat free ที่ยุ้ยเคยทำรีวิวไปแล้ว ฉีดได้ไม่อ้วนค่ะ ช่วยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วยุ้ยก็จะใช้ คลุก เคล้าให้เข้ากันนะคะ ยุ้ยจะไม่ใส่เยอะเนาะ ตัวกะเพราเขาจะได้ทั่วๆ ก็ประมาณนี้2ฟืด โอเค เรียบร้อย ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งคือ ตะแกรงปิ้งย่างขนาด 6 นิ้ว หม้อขนาด 6 นิ้วนะคะ คือหม้อตัวเนี้ย ของ Xiaomi เนี่ยใช้ขนาด 6 นิ้ว 7 นิ้วได้ แต่ฝาปิดต้องขนาดเท่ากันด้วย หรือว่าหาดัดแปลงอุปกรณ์อื่นมาเป็นฝาปิดได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยใบกะเพราปลิวแน่ๆ ขึ้นไปติดขดลวด ดังนั้นยุ้ยก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย ถ้าใครมีหม้อ 7 นิ้วก็ต้องซื้อตะแกรงตัวนี้ 7 นิ้วนะคะ มีขายใน Lazada Shopee ค้นคำว่าตะแกรงถาดพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นค่ะ ก็มาลองทำกันเลย ยุ้ยจะใช้ไฟที่ 180 องศาเป็นเวลา 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวครบ 5 นาทีแล้วเรามาดูกันค่ะ ครบแล้ว กรอบแล้วนะคะ ใช้เวลา 5 นาที เรียบร้อยกรอบ ทำกะเพรากรอบต่อไปนี้ง่ายดายนิดเดียว 5 นาทีก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวไหม้ด้วย เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวอมน้ำมันด้วย เพราะว่าใช้น้ำมัน 0% แคลอรี่นะคะ นี่ดูเสียง ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ มาดูกันครั้งหน้ายุ้ยจะทำอะไรด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใครใช้ฟิลิปลดไฟหน่อยนะ เพราะไฟเขาแรง ใครใช้ ตัวอื่นที่ไฟอ่อนก็ลองที่ 180 ก่อนนะคะ ยังไงลองทดลองดู แล้วผลเป็นยังไงอย่าลืมมาแจ้งกันด้วยนะ เรียบร้อยเลยกะเพรากรอบดูดีมาก บ๊ายบาย